สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพักของผมโค้ชแบงค์นะครับ สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ มา EP นี้ก็จะมาพูดถึงการเล่นกล้ามเนื้อ หัวไหล่ข้าง หัวไหล่ข้างให้ดูตัวเราเนี่ย ตัวเรากว้างขึ้น คนเราจะตัวกว้างได้เพราะว่า หัวไหล่กว้างนั่นเอง หัวไหล่ข้างเป็นยังไงประมาณนี้ อันนี้ไหล่หน้านะครับ ไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลังมี3มัดนะครับ เดี๋ยวขอตัวจิบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะไม่มีอีโก้นะครับ ไออย่างที่เป็นอีโก้แบบ ฉันยกได้เยอะนะอะไรเยอะพอเถอะครับ แบบนั้นคุณโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้หรอกครับแล้วกล้ามเนื้อไม่พัฒนาด้วย การเล่นหัวไหล่ข้างให้กว้างนะครับ คือท่านี้เลยนะครับผมคิดท่านี้ว่าชื่อว่าท่า incline incline แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าชื่อเขาชื่ออะไร ท่านี้เนี่ยมันก็ให้เรานึกภาพเอาเหมือนว่านกกำลังจะกระพือปีกบินนะครับ ดัมเบลเราใช้ได้ไม่เกิน15โลเนาะประมาณนั้นถ้าเราเกินนั่นมันก็จะทำให้เราแบบ control กล้ามเนื้อไม่ได้นะครับให้เราจับดัมเบลแบบนี้นะครับจับดัมเบลแบบนี้ เวลาที่ ให้อยู่อย่างนี้ก่อนจับดัมเบลไว้อย่างนี้ก่อน หายใจเข้าเตรียมรับไว้นะครับ เวลาที่เราจะเอา ดัมเบลดันขึ้นให้เรารู้ว่าเรากำลังใช้ไหล่ดึงดัมเบลขึ้นบางคนเล่นผิดนะไม่ได้ไปนึกถึงว่าไหล่กำลังดึงขึ้นมันก็เลยทำให้ หน้าแขนใช้งานหนักอย่างนี้มันจะทำให้อันตรายนะครับทำให้บาดเจ็บได้แล้วกล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับเราต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนเล่นเราจะต้องวอร์มข้อต่อก่อนนะครับเราก็ต้องวอร์มข้อต่อก่อน การวอร์มทำยังไงก็คือทำอย่างนี้ วอร์มก่อน วอร์มก่อนวอร์มสักพักหนึ่งวอร์มปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบฟึบแล้วตอนนี้เล่นนะครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เวลาที่เราดึงดัมเบลขึ้นให้เรารู้ว่าเรากำลังใช้ไหล่ดึงขึ้นพร้อมกับหายใจออกเล่นประมาณสัก 15-20 ครั้งต่อเซตเล่นไปเลย ถ้าดัมเบลหนักประมาณ เอาเป็นว่าประมาณ5โลแล้วกันเราก็เล่นประมาณ7เซตเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันน้อยครับก็ 15-20 ครั้งต่อเซตอย่างนี้ครับ อ้าวล็อกหน้าท้องไว้ด้วยลงมาลงมาลงมาช้าๆประมาณ5วิ หายใจเข้า เห็นไหมเห็นไหมแต่เนี้ยมันจะได้อกข้างนะครับต่อไปอีกนะครับอกหน้าเล่นยังไงอกหน้าเล่นยังไง พูดผิดพูดผิดไม่ใช่อกหน้าหมายถึงหัวไหล่หน้าเล่นยังไง หัวไหล่หน้ามันจะทำให้ smooth กับอกด้านบนของเรานะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับว่า หัวไหล่หน้าเล่นยังไงนะครับหัวไหล่หน้า อันนี้ผมต้องยืนแบบนี้นะไม่งั้นจะไม่เข้าใจจับดัมเบลแบบนี้นะครับแล้วก็จะงัดขึ้นมาอย่างนี้ ศอกขึ้นมาแค่นี้พอศอกขึ้นมาแค่หัวไหล่นะศอกจะไม่เลยอย่างนี้ไม่เอาเพราะว่ามันจะทำให้บาดเจ็บได้ดู7 เซตเหมือนกัน 15 ถึง 20ประมาณนี้นะครับเวลาขึ้นหายใจออกเวลาลงหายใจเข้าต้านช้าประมาณ5วิเหมือนที่ผมบอกบางคนสงสัยว่าต้องต้าน5วิตลอดไหมใช่ครับต้านเพื่อให้รับรู้ของน้ำหนักนะครับผม กล้ามเนื้อถึงจะพัฒนานะครับ ต่อไปหัวไหล่หลังเล่นยังไง หัวไหล่หลังเล่นยังไง อันนี้เราจับดัมเบลมาอย่างนี้นะ เราจับดัมเบลมาอย่างนี้พร้อมกันให้เรานึกว่าเรากำลังใช้หลังดึง หลังและศอกดึงไปด้านหลังให้เราหายใจเข้านะครับ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะต้องลดไหล่ลงด้วยกดไหล่ลงด้วยนะครับประมาณ45องศาไหล่แล้วจะไม่ยักขึ้นอย่างนี้ไหล่เราต้องกดลงแบบนี้ด้วย โอเคนะ ดูนะ ต้านประมาณ5วิ มันก็จะโดนไหล่หลังแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วต่อมา การเล่น bicep ล่ะ bicep curl เล่นยังไง bicep เนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อ2มัดนะคือมัดนอกแล้วก็มัดในมัดในคือที่มันปูดออกมานี่ มัดนอกคือนี่นะครับการเล่นมัดในเล่นยังไงนะครับ ให้เรา แนบศอกของเราติดกับลำตัวแบบนี้พร้อมกับล็อกหน้าท้องหลังจะไม่ค่อมหลังจะต้องตรงอยู่แบบนี้นะครับ เวลาขึ้นอาจจะขึ้นไวๆก็ได้เล่นประมาณ 15-20 ครั้งต่อเซตเล่นประมาณ4เซตนะครับ ดัมเบลข้างละ5โลหรือ10โลก็4เซตเหมือนกันนะครับ ดูนะ ถ้าดัมเบล20โลเราเล่นแค่12ครั้งพอนะครับดูนะ เวลาต้านแบบนี้นะครับ ต้านแบบนี้นะต้านแบบนี้นะประมาณ5วิอย่าไปกระชากแบบนี้ อย่าไปกระชากแบบนี้ถ้ากระชากแบบนี้มันจะไม่โดนกล้ามเนื้อครับมันจะทำให้ได้ความแข็งแรงแต่มันจะไม่ได้กล้ามเนื้อที่เราต้องการต่อไป ถ้าไบเซปได้มัดด้านนอกเล่นยังไง จับดัมเบลแบบนี้นะ ลงช้าๆอันนี้เราไม่ต้องแนบติดลำตัว เราไม่ต้องแนบติดลำตัวเลย แต่ตัวต้องตรงล็อกหน้าท้องไว้ด้วยไม่งั้นมันจะทำให้ดัมเบลสั่นประมาณนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆเอาไปใช้งานก็จะได้ผลนะครับแล้วต่อไป ที่ เล่นอันนี้ล่ะ เล่นหลังแขนให้แขนใหญ่ขึ้นเล่นยังไง จับดัมเบลมาตัวหนึ่งอย่างนี้ประมาณ10 โล ขึ้นหายใจออก เวลาลงหายใจเข้าประมาณ5 วิ อย่างนี้ครับอย่างนี้ประมาณนี้เนาะโอเคครับ